นะครับ 4.1 ถามว่าจำนวนตัวนี้มีค่าตรงกับจำนวนในข้อใด <coughs> คือถ้าเราจะเปรียบเทียบกันนะครับ มันต้องทำให้เป็น ฐานเดียวกัน แล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกัน <coughs> สมมติยกตัวอย่างนะ สมมติเราจะเปรียบเทียบเลขฐาน 10 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำให้ทุกตัวเป็นเลขฐาน 10 แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นพี่จะทำ1 3 4 ฐาน 5 ตัวนี้ให้เป็นฐาน 10 ก่อนนะ ก็คือ ดึง 1 ลงมานะครับ คูณกัน แสดงว่าไอ้เลขเนี้ย <laughs> มันจะมีค่าเท่ากับ 44 ในฐาน 10นะพี่ก็จะมาดูว่าไอ้ช้อยตัวเนี้ยตัวไหนบ้างเมื่อแปลงเป็นฐาน 10 แล้วนะครับ มันจะให้ค่าเดียวกันกับโจทย์ ซึ่งน้องลองไปแปลงดูนะ ก็คือจะเป็นข้อ 2 นะครับเดี๋ยวพี่ลองเขียนให้ดู ฐาน 3 ใช่ไหมทำไปฐาน 10 เห็นไหมได้เท่ากันได้ 44 เห็นปะตอบข้อ 2 นะครับ ข้อต่อไปนะครับกำหนดมาให้ แล้ว x เป็นค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่จะทำให้ทุกตัวในที่นี้เป็นฐาน 10 ก่อน แล้วแก้สมการหา x แล้วน้องดูนะว่าคำช้อยของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น มันจะเป็นตัวที่เป็นฐาน 10 ทั้งหมดเลยเห็นไหม อย่างที่พี่พูดนะ ฐาน 10 จะเป็นเลขที่เขาไม่เขียนฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูในคำตอบของเขาอะ ทุกตัวเป็นฐาน 10 หมดเลย แสดงว่าตัวเนี้ยพี่ต้องแปลงให้พวกนี้เป็นฐาน 10 ทั้งหมดนะครับน้องลองไปแปลงดูนะ ไอ้ตัว 101 ฐาน 2 ตัวเนี้ยมันจะได้เลข 5101 ฐาน 3 จะได้เลข 10แล้วก็ไอ้ตัว 100 เนี่ยฐาน 5 เนี่ยจะได้ 25 อันนี้ได้ 25 นะ อันนี้ได้ 5 อันนี้ได้ 10 นะครับอันนี้ได้ 25 แล้วก็ 121 ฐาน 4 เนี่ยจะได้ 25 เหมือนกัน ตัวนี้ก็ได้ 25 นะ เนี่ยเราแก้สมการหา x x ที่ได้ออกมานะครับ มันจะกลายเป็น 125 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 ข้อต่อไปนะครับ ถามว่า n ตัวนี้ตรงกับข้อใดนะครับ มันให้หาค่า n กำลังสองเนาะ มีค่าเท่ากับเลขฐาน 2 ในข้อใดโหไอ้ข้อนี้ยากหน่อยเพราะว่า <laughs> เราหา ค่าของ n เสร็จแล้วเอามาถ่ายตรงนี้ แล้วแปลงจากค่าตรงนี้ไปเป็นเลขฐาน 2 อีกทีนึงนะครับ <laughs> แต่ค่าแรกคือต้องหา n ก่อนนะ ค่าแรกคือต้องหา n ก่อน เพราะฉะนั้นพี่แปลงให้เป็นฐาน 10 เอาง่ายๆ ตัวนี้พี่แปลงให้เป็นฐาน 10 ก่อนเลย มันจะได้เป็น 31นะไปลองแปลงดูนะ ส่วนตัวนี้แปลงเป็นฐาน 10 1 1 1 n ใช่ไหมแปลงเป็นฐาน 10 1 ดึงลงมานะครับ 1 ดึงลงมา1คูณ n ได้ n เนาะอันนี้เป็น n บวก 1 ตรงนี้ก็กลายเป็น n คูณด้วย n บวก1เนาะแล้วมาบวกกับ1ตัวนี้ มันจะเป็น n วงเล็บ n บวก1แล้วก็บวก1นี่ แล้วจับค่านี้มีค่าเท่ากับ31จับ แล้วแก้สมการหา n ออกมานะแก้สมการหา n ออกมาตัวนี้จะกลายเป็น เอา n เข้าไป n กำลัง2บวก n เนาะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น30เนาะดึง30มาพอเรามาถึงตรงนี้ครับให้น้องเห็นไปเลยนะมันเป็นสมการดีกรี2เห็นไหมเป็นพหุนามฝั่งหนึ่งเป็นเลข0เราต้องแยกตัวประกอบนะตัวนี้แยกตัวประกอบ นะครับ ก็เป็น n เนาะเป็น n เป็น5กับ6เป็นบวกกับลบเพราะฉะนั้น n ที่ได้จะเป็น5กับลบ6นะครับยังไงเลขฐานมันไม่ติดลบอยู่ละมันไอ้เลขลบ6ก็ตัดทิ้งก็คือได้ n เท่ากับ5ถูกไหมเอา n กำลัง2ไป25บวก1ไป26แปลงจาก26ฐาน10ให้กลายเป็นเลขฐาน2นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ ข้อ4แปลง26ฐาน10นะมันจะได้เป็น11010ฐาน2ไปลองแปลงดูก็ 4.4 เลข5ในนี้ กับเลข5ในนี้ มีค่าต่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะแปลงให้เป็นฐาน10นะครับเอาเฉพาะค่าในหลักของมันนะอันนี้6กำลัง0เนาะ6กำลัง1 6กำลัง2 6กำลัง3ตัวนี้จะกลายเป็น5คูณ6กำลัง3ต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมตัวนี้เป็น8เนาะ0 1 2 3ก็กลายเป็น5ลบ8กำลัง3แบบนี้นะครับดึง5ออกมันจะเหลือ6กำลัง3ลบ8กำลัง3สิ่งที่ได้จะเป็น 1,480 อ่ะ ซึ่งมันมีค่าตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าตัวนี้นะครับก็คือต่างกันอยู่ 1,480 ข้อนี้ตอบข้อ1